ไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ ไหนลองกดเข้ากล่องข้อความไปดูซิว่ามีรางวัลอยู่ไหม เดี๋ยวนะ นายเตรียมเช็คดีๆแล้วเหรอ ไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ทำไมถึงไม่มีนะ มันเป็นเพียงภารกิจทั่วไปในเกม ทำไมเธอถึงหมกมุ่นกับรางวัลด้วยนะ ผมจะไปดูเธอสบายดีไหม ถ้าหากเห็นว่าเธอหลับแล้ว ผมก็จะไป ฮึ ผมคงคิดมากไปสินะ เอ๊ะ ทำไมตัวเธอถึงร้อนขนาดนี้ล่ะ มืดสงบจัง ที่นี่คือที่ไหนอะ เอ๊ะ พ่อคะแม่คะ เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว เธอยังเลือกเขาอยู่อีกเหรอ ซีซีแม่เจ็บ อะ อะไรกันนะ ฉันไม่มีน้องอย่างเธอ เดี๋ยวก่อนพ่อคะแม่คะ คุณพี่รอฉันด้วย เป็นเพราะคุณ เป็นเพราะคุณผมถึงต้องตาย ฮะ อัน ยี่ซุน ไม่ ไม่จริงทุกอย่างเริ่มต้นใหม่แล้วนี่ ฮะ เซี่ยซือเจ๋อ นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เธอตายไปแล้ว การเกิดใหม่และการเปลี่ยนแปลงโชคชะตา เป็นเพียงความฝันของเธอหลังจากที่เธอตาย ซีซี รู้สึกดีขึ้นหรือยัง ยังมีตรงไหนที่รู้สึกไม่สบายหรือเปล่า คุณหมอจาง ซีซีตื่นแล้วครับ ทำไมจู่ๆก็ไข้ขึ้นกระทันหันล่ะ ตอนนี้ไข้ลดลงแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเธอ เธอปลอดภัยดีละ ฉันป่วยงั้นเหรอ เพราะอย่างนี้ก็เลยฝันร้ายสินะ ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ ให้ฉันไปส่งไหมคะ ขอบคุณมากนะคะคุณนายไป ทุกอย่างยังคงดีอยู่ พวกเขาก็ยังอยู่สบายดี เฮ้เดี๋ยวนะ ทำไมยี่ซุนถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ เพิ่งสังเกตเห็นเหรอ เมื่อวานเขาอยู่กับน้องทั้งคืนเลยนะ เมื่อคืนเขารีบมาที่บ้านเราเพราะเขาเป็นห่วงว่าน้อง จะเป็นอะไรไปดังนั้นพี่เลยปล่อยให้เขา อยู่ในห้องข้างๆห้องน้อง แต่ในตอนกลางคืนเขาพบว่าน้องมีอาการไข้สูง ประโยคข้างหน้าฉันพอจะเข้าใจนะ แต่ทำไมดึกดื่นป่านนั้น ก็ถึงรู้ว่าฉันมีไข้สูงอะ โอ้ยวัยรุ่นนี่ดีจริงๆ จะว่าไปตอนเราจีบกัน ผมก็ยังเคยปีนขึ้นหน้าต่างของ ห้องของคุณนี่เนาะ เนื่องจากว่านายเป็นว่าที่น้องเขยของฉันในอนาคต เรื่องนี้ฉันก็จะปล่อยไปแล้วกัน เออ มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดนะ เมื่อคืนคุณฝันถึงอะไรหรอครับ มันเป็นแค่ฝันร้ายปกติอะ ฉันลืมรายละเอียดไปหมดแล้วล่ะ เออ ไม่เป็นไรครับ ดีแล้วที่คุณจะลืมฝันร้ายพวกนั้นไปเร็วๆ แม้แต่เรื่องนี้ก็ยังบอกไม่ได้งั้นเหรอ หิวไหมครับให้ผมไปเอาของกินมาให้ไหม เออ เยี่ยมไปเลย โทษทีนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากบอกอะ และไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจนาย แต่เป็นเพราะว่าในชาติก่อนฉันทำไม่ดีกับนายเอาไว้มาก มันก็เลยยากที่จะสารภาพกับนาย ว้าว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคืนดีกันแล้วนะ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา แต่ดีแล้วที่ไม่มีเรื่องเกิดขึ้น คนที่ไม่มีหลักการนี่ช่างน่าเบื่อจริงๆ ดูเหมือนว่าคุณจะอิจฉาพวกเขาเพราะคุณโสดนะสิ ผมมีแฟนแล้วนะ ไร้สาระ เธอก็แค่วิดีโอคอลกับคุณเท่านั้น เธอไม่ถือว่าเป็นแฟนของคุณได้หรอกนะ นายทำงานที่นั่นเป็นไงบ้าง คงไม่สร้างปัญหาให้กับพวกเขาใช่ไหม เธอกำลังพูดเรื่องอะไร ฉันจะทำเรื่องแบบนั้นไปทำไม ว่าแต่เธอเถอะ เมื่อไรจะกลับมาเจอฉันสักที ฉันไม่อยากจะเจอหน้านายหรอกนะ ฉันมีเมิ่งไปอยู่เป็นเพื่อนแล้ว มันสามารถอยู่เป็นเพื่อนฉันตอนฉีดยา คอยพูดคุยกับฉัน แถมยังร้องเพลงให้ฉันฟัง มันมีดีกว่านายเป็นหมื่นเท่าเลยแหละ ดังนั้นคุณต้องทำงานหนักและพัฒนาเมิ่งไป ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นเพื่อฉันสู้ๆนะจ๊ะ จะให้ เอ ไอ เสมือนจริงแบบนั้นดีกว่าฉันไม่ได้ ถึงเวลาทานยาแล้วครับ แมวแมว โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เฮ้ย นี่เธอให้มันเรียกว่าแมวแมวด้วยเหรอเนี่ย บ้าหรือเปล่า ฮัลโหล อี ทำไมฉันต้อง พัฒนาระบบคู่ต่อสู้ของฉันด้วยวะ อย่างไรก็ตามโครงการนี้ค่อนข้างน่าสนใจ และผู้หญิงคนนั้น รู้สึกมีอะไรผิดปกติ จนถึงตอนนี้แผนการส่วนใหญ่แทบจะเหมือนกับชาติที่แล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็ประสบความสำเร็จในการดึงเซี่ยเว่ยเข้ามาในทีมของฉัน และกำจัดหนอนบ่อนไส้ได้ แต่ทำไมถึงผิดพลาดในเวลาที่สำคัญแบบนี้ด้วยล่ะ สถานที่หมู่บ้านสันติภาพ ตัวละครหญิงสาวหลาน เป้าหมายค้นหาพ่อของหลาน ข้อเสนอสร้อยคอพลอย ไม่ว่าจะคิดทบทวนกี่ครั้ง มันก็ไม่ต่างจากชาติที่แล้วเลย ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ เมื่อก่อนหน้านี้ฉันช่วยเซี่ยซือเจ๋อทำภารกิจนี้สำเร็จ เดี๋ยวนะ ทำไมเซี่ยซือเจ๋อใช้เวลาของเขาในการทำภารกิจเล็กๆน้อยๆด้วย หรือว่าเขารู้ข้อมูลที่ฉันไม่รู้อย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกอย่างจะหวนกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งเหรอ ดุกดิกดุกดิก อ้าย ฮิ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  ความพยายามของฉันไม่เปล่าประโยชน์จริงๆ ฉันอุตส่าห์ลงทุนไปค้นของต่างๆในกล่อง และพบกับสิ่งนี้ ปฏิกิริยาของเธอเหมือนตอนเด็กเลยนะ ไม่มีเปลี่ยน ไอ้พี่ชั่วไปตายซะ ใจฉันเกือบหลุดออกมาเนี่ย โลกนี้ยังมีพี่บ้าอย่างนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกดีขึ้นไหมล่ะ เอ๊ะ ช่วงนี้พี่เห็นน้องมืออยู่บ่อยๆ ไม่เหมือนน้องสาวที่ห้าวหาญอย่างเคยเลย มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า บอกพี่ได้นะ บริษัทมีปัญหาอะไรหรือเปล่า พ่อ บอกลูกแล้วไง พ่อสามารถช่วยลูกหาพนักงานมาจัดการให้ลูกได้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องปัญหาอะไรก็ อย่าไปกลัวนะลูก ยังมีพวกเราที่คอยช่วยเหลืออยู่ พ่อคะ แม่คะ พี่คะ ในชาติที่แล้วฉันได้สร้างปัญหามากมายให้กับพวกคุณ ทำให้พวกคุณมีชีวิตที่ทุกข์ทรมาน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ลูกแค่กังวลเกี่ยวกับการเลือกผู้สมัครสำหรับการทดสอบเบต้าที่กำลังจะเปิดของเมิ่งไป ครั้งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะต้องรักษาและปกป้องพวกเขาให้ได้ จริงนะ อย่างนี้นี่เอง คิดมาก เก่งจริงๆ <laughs> ก็แค่ทำงานหนักนิดหน่อยเอง ฉันจะต้องไม่ทำให้พวกคุณกังวลใจ จากนั้นเพียงแค่ทำการทดสอบคุณสมบัติตามมาตรฐานนี้ ขอขอบคุณทุกคน การติดตามผลการทดสอบจะต้องทำได้ดี ท้ายที่สุดมันเกี่ยวข้องกับว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราสามารถทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า วางใจได้เลยครับหัวหน้า ปล่อยให้พวกเราจัดการเถอะ ฝ่ายบริการลูกค้าของเราสามารถจัดการได้ดีแน่นอน งั้นจบการประชุมเพียงเท่านี้นะ ยี่ซุน ว่านหลี่ พวกนายสองคนอยู่ที่นี่ก่อน เอ๊ะ โทษทีนะที่ฉันต้องพูดแบบนี้ แต่ว่าฉันขอให้พวกนายทำภารกิจในเกมกับฉันอีกครั้งได้ไหม ฮะ เอ๊ะ ภารกิจจะถูกรีเซ็ตในหนึ่งเดือน เวลานี้เราสามารถพยายามรักษา เอ็น พี ซี ให้มีชีวิตอยู่ได้ และบางทีตอนจบอาจแตกต่างออกไป เนื่องจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ เราจึงต้องลองความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน ไม่มีปัญหาครับ แต่เจ้านายขอถามคุณหน่อยนะครับว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรกันแน่นะ พูดตามตรงฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ฉันรู้ว่าเราต้องลอง อีกอย่างในช่วงเวลานี้ ฉันมีเรื่องอยากให้นายทำ ป้องกันผู้เล่นคนอื่นที่มีส่วนร่วมในภารกิจนี้ด้วยโดยเฉพาะเซี่ยซือเจ๋อ ไดได้ครับ แม้ว่าเกมดังกล่าวจะน่าสนใจมาก แต่เจ้านายดูเหมือนจะเป็นห่วงมากเกินไป อีกอย่างเซี่ยซือเจ๋อคือใครเหรอครับ คือคนที่เธอชอบ ฮะ คนที่เธอชอบมันหมายความว่าอะไรเหรอครับ รอเดี๋ยวก่อนครับมหาเทพ ที่พูดมาเมื่อกี้มันหมายความว่าอย่างไงครับ คนที่เจ้านายชอบคือคุณต่างหากเฮ้ย ยินดีต้อนรับกลับครับ วันนี้คุณกลับถึงบ้านนะ ดึกอีกแล้วนะครับ ปัง เออ เกิดอะไรขึ้น ผมยังพูดไม่ทันจบเลยนะ ที่ไปซีให้ความสำคัญกับภารกิจเป็นอย่างมากก็เพราะเสี่ยซือเจ๋ออย่างนั้นเหรอ ไม่อย่างนั้นทำไมเธอถึงต้องปกป้องเขาด้วยล่ะ เดี๋ยวนะนี่ผมกำลังสงสัยเธอ เพราะเรื่องเล็กน้อยนี้เนี่ยนะ ช่างขี้หึงจริงๆ แต่ว่า ผมขี้หึงแล้วมันจะทำไมล่ะ